สวัสดีครับพี่น้อง โอ้ย สิได้ไปหาหมอได้บัดนี้ เป็นอีหยังวะติ มาเบิ่งพี่น้อง มาเบิ่ง เดี๋ยวสิถอดเสื้อให้เบิ่ง บ่ไหวแล้ว เมื่อคืนนอนจนบ่ได้ เดี๋ยวเด้อ ถอดให้เบิ่งก่อนเด้อ เอ้ย เห็นบ่พี่น้อง เนี่ย มันขีดตะแล่วะนี่ เป็นไงก่อน
โอ้ย บักหลาย
ขึ้นบักหลายเลยบ่ก่อน
แม่น แปะเครื่องหลัง
เออเถอะ นี่ สิได้ไปลำวันที่ 4 นี่ แต่ว่าตอนนี้วันที่ 2 แล้วเนาะ สิเซาทันบ่นี่ เอา เถอะ อิหยังเขาเจ้าเอิ้นงูสวัด งูสวัดทาคาราไมล์เห็นว่าสิเซาเนาะ คาราไมล์มันแก้คันเนาะ ป๊อด นอนบ่ได้เลย เจ็บแสบ คือจั่งไฟลนเลย นี่พี่น้องเลย ขอโทษ ขออภัยเด้อ ถอดเสื้อก่อน ให้พี่น้องเบิ่ง จั่งใดสิไปลำนำเขา มันสิเซาทันบ่บัดนี่ วันที่ 4 นี่สิไปลำแล้วเด้อนี่ นะโถ เนี่ย เต็มบ่ ชัดบ่ กล้องชัดบ่
ชัด
เกิดมาพี่น้องเอ้ย บ่เคยได้เป็นก็ได้เป็นนะบัดนี้ บ่เคยพ้อก็ได้พ้อ อิหยังก็งูสวัดเขาเจ้าเอิ้น
แม่น
มันหลายบ่
หลายอยู่
ถ้าข้อยลูบเบิ่งนี่ยังเป็นกากๆ อยู่
เครื่องหลังหมดแล้ว
อ๋อเถอะ
นี่ไปหาหมอสิรินธร
นี่เราสิไปหาหมอได้เด้อนี่ เมื่อคืนนี้ มันบ่ทันหลายปานนี้ แต่ว่าออกไปหาหมออยู่เมื่อคืนนี่ เพิ่นว่าให้มายามกลางเว็นว่าซั่น ก็เลยสิไปกลางเว็น อ๋อเถอะ เอา โอเค เดี๋ยวคุยกับพี่น้องก่อน ให้พี่น้อง โอ้ย บ่ไหวแล้วพี่น้อง ต้องไปหาหมอซะแล้วบัดนี้ ตื่นขึ้นมา บรรยากาศ คือเป็นสีหนาวๆ คือมีหนาวอีกแล้ว มันแม่นแนวบ่บาดนี่ นี่บ่ มันแนวเป็นงูสวัด เดี๋ยวหนาวเดี๋ยวฮ้อนอยู่นะพี่น้อง อยู่เต็นท์รถหมู่นี่ล่ะนะครับ ตื่นขึ้นมาคือเป็นหนาวๆ บัดนี้ เป็นลมๆ หนาวๆ เนาะก่อน มันแม่นแนวบ่บัดนี่ โอ้ รถคันนี้มาใหม่ตัวนี้ ไทเกอร์ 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 โอ้ ไปเปลี่ยนกันชนใหม่
ใส่ใหม่
โอ้ งามแต่ว่า
ใส่ใหม่ ใส่หมู่บ้าน
โอ้ กรอบทะเบียนก็เปลี่ยนให้ใหม่เลย เปลี่ยนใหม่เบิดซุแนวตัวนี้ ปาดโธ่ เหลื่อมยุบๆ เลย
เก็บให้เรียบร้อย
คันนี้ได้มาเมื่อวาน
เอาเงินมาวาง ขี่กลับบ้านเลย
ติ แม่น คือดีแต่ว่า
บ่ได้ไปเฮ็ดหยัง
เท่าไหร่เนาะ ท่านได้ถาม อบต. อยู่ ท่านได้ถามเบิดอยู่ คันนี้ มาใหม่เลยพี่น้องนี่ ไทเกอร์ ไทเกอร์ ไทเกอร์นะครับ สูง ยกสูงเติบอยู่ตัวนี้
สูงโรงงาน
ยกสูงโรงงาน ยกสูงมาแต่น้ำมัน
แม่น
ไทเกอร์คันนี้ยังไม่ทราบราคา เครื่อง 3.0 นี่
ประหยัดน้ำมันขนาดนี้นี่
3.0 DI D แต่ว่าถึงว่าต้องถามเพิ่นละ ราคาเท่าใดบุ ประมาณ 10 กว่านี่แหละเนาะ
แม่น ประมาณนี้
10 กว่า
อันนี้ก็
อันนี้ก็สิเปลี่ยน เปลี่ยนบ่นี่
ใส่ได้ แต่ว่ามัน
อ๋อ ต้องขัด
มันบ่งาม
ขัดก็ได้ หรือสิเปลี่ยน
มันบ่งาม
โอ้ ก็เลยเอามาเปลี่ยนให้เลย โอ้ บางทีล่ะ ไฟท้ายก็สิเปลี่ยนได้พี่น้อง
บ่แตกบ่หยัง แต่ว่ามันบ่งาม
กระบะไลเนอร์ คันนี้สิประมาณ 10 กว่านี่แหละ เอ้า แต่ว่าบ่ทันฮู้ เพิ่นบ่ทันตื่น เจ้าของเพิ่นบ่ทันตื่นอยู่ <laughs> เพิ่นตื่นแล้วบ่
บ่ บ่
บ่ทันตื่นเด้เนาะ แสดงว่านอนอยู่บ้านใหม่บ่ล่ะ
อยู่บ้านใหม่
บอกพี่น้องไว้ก่อน ประมาณ 10 กว่าครับตัวนี้ คิดว่านะ หรือจังใด หรืออาจสิ 10 ต้นๆ หรือ 10 ปลายๆ นะครับ ไทเกอร์ ไทเกอร์ นี่ ข้างในนะครับพี่น้อง เบาะพรม พวงมาลัยพาวเวอร์ แอร์เย็น นะครับ ไปหาหมอจักคราวกันเด้อ ถ้าได้กินเอาข้าวเช้าดอก ตื่นขึ้นมาก็ออกไปเลยนี่ สวยแล้ว พุ้นน่ะ เพิ่นพากันนอนอยู่พุ้นเด้ พาลูกพาเต้าไปนอนอยู่บ้านหลังใหม่พุ้น นอนแสบตี้ทางพุ้นมันเย็นดี มันหนาวพี่น้องครับ เป็นจังหนาวใส่สงกรานต์ แปลกประหลาดเลยเด้พี่น้องเอ้ย นี่ล่ะ จังว่ามันเป็นแนว มันเป็นแนวนั้นแนวนี้ คนก็ดี แล้วก็เป็นหวัดเป็นไอเป็นไข้ แล้วก็เป็นนั่นเป็นนี่นะครับ คนก็จักสิว่าจังไดเนาะ มันหนาว บ่แม่นยามมันหนาวก็หนาวพี่น้อง บางทีล่ะ มีลมมีหยัง เนี่ย ยืนอยู่นี่ยังหนาวเลย จะว่าจารย์ลอยเป็นไข้บ่ซะดอก แต่ว่าถามผู้อื่นเขาเจ้าก็ว่าหนาวบ่ก็หนาวอยู่นะครับ นึกว่าเป็นไข้เป็นฤทธิ์ของอันงูสวัดนี่ซั่นดิ บัดได้แท้หนาวสู่คนอยู่ เนี่ย อากาศหนาวๆ นะครับพี่น้อง หนาวเดือน 5 มันแม่นติ ภาษาโบราณเพิ่นว่าหนาวเดือน 5 มันบ่แม่นแนวเด้ รถเก๋งยังอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าคันนะครับ รถเก๋งยังห้าคัน แต่ว่ารถปิกอัพมีอยู่สองว่าซั่น คันหนึ่งเพิ่นบ่ทันได้เอามา คันนั้นกำลังเปลี่ยนไฟท้ายอยู่พี่น้องนะครับ รถปิกอัพมีอยู่สองคัน แต่ว่าอีกคันหนึ่งเดี๋ยวรุ่นใดนะครับ เพิ่นเอามาจะรอสิถ่ายให้เบิ่งดอก แต่ว่าตอนนี้ โอ้ เจ็บ เจ็บอันตุ่มงูสวัดแฮง ไปหาหมอก่อน นี่โรงพยาบาลอยู่ใกล้ๆ นี่ละ โรงพยาบาลนั่นอยู่บ้านโนนสมบูรณ์นี่ โรคผิวหนังโดยเฉพาะเลย โรงพยาบาลหยังก็บ่เอิ้น โรงพยาบาลสิรินธร โอ้ คันนี้งามพี่น้อง คันนี้งาม คันนี้งาม รถมาแต่โคราชพุ้นตัวนี้ โอ้ คันนี้สวยว่ะ อะไรวะเนี่ย เพิ่งจะเคยเห็นนะเนี่ย โอ้ย คันนี้งามแต่ว่า ว่าแม่นอัน เบิ่งรูปทรง ว่าเป็นโตโยต้าแคมรี่นะครับ หุ่นคือแคมรี่เลย แต่ว่าเป็นฮอนด้านะครับพี่น้อง เอา คืองามแต่ตัวนี้ เกียร์ออโต้นะครับ เอาไว้ใส่แบบส่วนตัวเล็กๆน้อยๆเนาะพี่น้องเนาะ แล่นนำเมืองนำซานได้การเลยเด้นี่ เบาะหนังอย่างดีนะครับ คล้ายๆแคมรี่ครับ เขาเจ้าเอิ้นอิหยังเนาะตัวนี้เนาะ นะครับ พุ้นนะ โอ้ หรูขนาดเลย เป็น VIP เลยพี่น้อง นี่ ตูดมันคล้ายๆแคมรี่พี่น้อง บ่รู้ว่าอันตัวนี้เขาเจ้าเอิ้นอีหยังนะครับเนี่ย เบิ่งหุ่นคือกันกับแคมรี่เลย ผู้ใดฮู้คอมเมนต์มาเลยเด้อพี่น้องเด้อ จารย์ลอยก็บ่ฮู้ อ๋อ แอคคอร์ด โอ้ เห็นแล้ว เห็นแล้ว แอคคอร์ด แอคคอร์ด เห็นแล้ว เห็นแล้ว แอคคอร์ด 2.4 นะครับ แอคคอร์ดพี่น้อง แอคคอร์ด เอา ฮู้แล้วบัดนี้ครับผม แอคคอร์ด แอคคอร์ด โอ้ แอคคอร์ดกับแคมรี่คล้ายๆกันนะครับ หุ่นมันรูปทรงนะครับ VIP เอาอย่างเลย แน่นอนขนาดเลย สวยงามพี่น้อง เอา ผู้ใดสนใจก็ทักมาหาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ เอา ถ่ายเบอร์โทรให้ก่อน นี่ครับเบอร์โทรนะครับ โทรมาถามเจ้าของรถครับ จารย์เอ เสี่ยวจารย์หลอยนี่ล่ะ บอกเลยว่าโทรมาจากช่องจารย์หลอยว่าซั่นนะครับ นี่เบอร์โทรเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ จดเอาพี่น้อง จดเอาเลยครับ เบอร์โทรครับเนี่ย เบอร์โทรครับ เบอร์โทร จดเอาเด้อพี่น้อง จดเอาทันเด้อ นะครับ จดบ่ทันก็แคปหน้าจอเอา โทรมาหาเพิ่นได้เลยครับ รถมีอยู่สี่ห้าคันแหละอยู่นี่ รถปิกอัพก็มีสองคัน โทรมาถามเพิ่นได้นะครับพี่น้อง บอกเพิ่นเลยว่าเบิ่งจากช่องจารย์หลอย อยากได้รถ ราคาเท่าไหร่ถามเพิ่นเลยนะครับพี่น้อง นี่คันนี้ก็งามได้ VIP คือกันนะครับ ป๊าด คันนี้แฮงคักเลย โอ้ เบิ่งทางในไหม โอ้ ว่าเป็นรถรัฐมนตรี <laughs> งามขนาดเลย นี่ รุ่นไหนละคันนี้ก็ดี โอ้ งามงามงาม คันนี้ก็ดี อีหยัง ยี่ห้อหยังนี่ โตโยต้าบ่ ซาฟิโรบ่ ซาฟิโรได้นี่เนาะ คันสิแม่น นิสสันแม่นอีหลี นิสสันซาฟิโรนะครับ รถนี้แรงนะครับ งามงาม ซาฟิโร อันนี้เอาติดบ่นี่ เอาติด เอาติดนะครับ หมู่นี้น่าสิหลักประมาณบ่ถึงแสนมั้งรุ่นนี้นะครับ เอา จะได้โทรมาถามเพิ่นครับ เบอร์โทรจารย์หลอยถ่ายเบิ่งแล้วว่าหั่นนะครับผม บอกว่ามาจากช่องจารย์หลอย เบิ่งอยู่ในช่องจารย์หลอยนะครับ เพิ่นสิลดให้เป็นพิเศษนะครับพี่น้องครับ โอเค เดี๋ยวไปหาหมอก่อนบัดนี้ โอ้ ถ่ายคลิปยาวเลยบัดนี้ ไปหาหมอจักบาดก่อนพี่น้อง โอ้ เจ็บหลาย น้ำ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ